ไม่ค่อยมีประวัติด่างพร้อยก็แบบเล่ากันยากหน่อยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับก็
กลัวสนิม
ก็ชอบเอาสิวที่ปากมาอวดเพื่อนๆ
ใครกันนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันนอยังไปเตะบอลทุกเย็น
โอเคเจอกัปตันพีแล้วตอนนี้อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆไหนแนะนำเพื่อนๆหน่อยสิ
เอาเพื่อนๆผมนะครับก็ไล่นี้กันอันนี้ชื่อแซมครับผม หน่อยอันนี้ชื่อบีเวอร์ครับ บีเวอร์อันนี้ชื่อเกมครับชื่อเกมครับ อันนี้ตัวเด็กฮะอันนี้เป็นหมอจุฬาไปแล้วครับผม อันนี้ชื่อกิตครับ อันนี้ชื่อกึ้นครับ อันนี้
หมอจุฬา
ชื่อกันครับ ครับผมตัวขาวๆไอ้กัปตันพีครับ
เป็นไงบ้างเพื่อนกลุ่มนี้มีกันกี่คนเนี่ยกลุ่มเนี้ย
ก็นับได้เลยฮะมีกี่คน ก็มีประมาณนี้ครับกลุ่มใหญ่หน่อยก็ประมาณ 6-7 คนอันนี้ที่สนิทสนิทเลยครับผม
สนิทสนิทนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ คือตอนแรกยังไม่สนิทกันก่อนนะแต่ก็แบบประมาณร่วมงานกันมาเรื่อยๆครับแบบตั้งแต่ม.4 อยู่กลุ่มเดียวกัน
เดี๋ยวพี่บอกสนิทเพื่อนสนิทกับพีหรือเปล่า
สนิทใช่ไหมครับสนิทสนิทสนิทมากเลยสนิทครับสนิทมากเลย
สนิทขนาดนี้นี่ แต่ละคนว่าพีเป็นคนยังไงบ้างเริ่มจากคนแรกก่อน
ก็ เป็นคนที่บ้าๆบอๆนิดนึงวันๆก็เฮฮา ไปเรื่อย
ดูคนพูดกัน ไม่เป่าเช็คแอลกอฮอล์ไหมฮะ
เป็นไงคะ
ก็เป็นคนที่เฮฮาร่าเริง เฮฮาร่าเริง ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนมาก
ตั้งใจเรียนใช่ไหมฮะตั้งใจเรียนหมดแล้วตั้งใจเรียนครับพี่อ่านหนังสือ
เป็นคนที่มีบุคลิกเป็นคุณหมอมากที่สุดในห้อง
ตรงไหนคะคิดว่าตรงไหนเป็นหมอเลยอ่ะ
ดูหน้าเขาสิครับดูหน้าเขาสิครับ
อันนี้คือเพื่อนสนิทผมเลยครับ
ดูหน้าเลยครับเขาบอกแค่นี้ครับ
สัมภาษณ์ก็เป็นคนที่ ดิบๆหน่อยครับคือผมขอใช้คำพูดตามที่ Dek-D ที่เคยสัมภาษณ์เขาอะที่ว่าเด็กดิบชอบตวาดโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
พูดดีๆหน่อยสิครับคือ
แล้วเป็นคนตรงไปตรงมาดี
ณจุดนี้เราต้องการความจริงนะครับ
ความจริงไง
ก็บุคลิกโดยรวมนะครับเขาเป็นคนเฮฮาครับเขาก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนมีเหตุผลครับ
อันนี้แฟนคลับน้องแอนนะครับขอ
เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยแต่ละคน
อ๋อ ก็ ไอ้คนนี้สองคนนี้ก็จะเงียบๆครับผมอันนี้ก็จะซ่าๆหน่อยกลุ่มตรงนี้จะซ่าๆหน่อย คนนี้จะซ่าๆหมดเลยก็แบบ พูด
แกนนำเนี่ยใครเลยคิดว่าแกนนำเรามีเริ่มต้น
แกนนำ
ทำอะไรมั่งแกนนำเนี่ย
แกนนำชอบแบบ เสียสีอะพูดไม่ถูกอ่ะแบบโวยวายบ่อย
ไม่เอ้ยเอาเป็นความจริงเลยไหมเมื่อกี้เอาที่แนะนำกัปตันพีเมื่อกี้ขอ
คือในปกติเนี่ยครับเขาจะคนตั้งใจเรียนมากเลยครับคือในห้องเนี่ยคือแบบถ้าถามว่าใครไม่คุยนี่ต้องแบบเขาคนเดียวเลยคือตั้งใจเรียนมาก
เรียนมาตลอด
ครับผม
อันนี้ก่อนถ่ายคลิปยัดใต้โต๊ะกันกี่
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
เดี๋ยวนี้มันอะไร
พูดถึงพีเนี่ยค่ะคิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเอกลักษณ์ของพีหรือจุดเด่นของพีที่คิดออกอย่างแรกเลยคืออะไร
ไร้สาระผมคำแรกที่จ่อยมอยพีครับ
กลัวสนิม
คืออะไร
คือแบบเวลาแบบสิ่งของเนี้ยครับสมมติเป็นโต๊ะอย่างเงี้ยแค่น็อตอันเนี้ยมีสนิมอยู่นิดหน่อยนี่คือเขาจะไม่เข้าใกล้เลย
เป็นยังไงบ้างอะ
ไม่กล้าแบบจับเลยอะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันสนิมวิ่งหนีไปอย่างไกล
อาการรุนแรงขนาดไหนมั่ง
ก็ลองหาเพื่อนๆดูได้ เจอกันทุกคน
ก็เป็นโรคจิตนะครับผมเป็นโรคจิต
เป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
กลัวสนิม
โรคกลัวสนิม
ครับผม
ทำไมกลัวสนิมอ่ะ
ก็แบบ ตอนไม่รู้ว่ารู้สึกมันแบบสกปรกอ่ะ เวลาโดนสนิมทิ่มใช่ไหมพี่แล้วมันเป็นบาดทะยักใช่ไหมแล้วแบบสมมติมือเราไปจับใช่ไหมแล้วสนิมติดมือใช่ไหม แล้วแบบสมมติมือข้างนี้เรามีแผลใช่ไหมเอาสนิมไปโปะอย่างเงี้ยกลัวแบบเชื้อโรคมันเข้าไปไงอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่แล้วก็จับก็จับได้แล้วแบบไปล้างมืออะไรประมาณ
ไหนจับตรงนี้ให้ดู
เฮ้ยไม่กลัวนี่ชิวๆสิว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 เออสิวสิว
เอามีอะไรครับ
ก็ชอบเอาสิวที่ปากมาอวดเพื่อน
คือยังไงอะยังไงอะ
ๆเขา เวลาเขามีสิวที่ปากตรงริมปากเนี่ยเขาชอบเอามาอวดเพื่อนเลยนี่ก็เป็นสิวปี
ถ่ายรูปมาในไลน์ครับคือมันทุเรศมากเลยครับ แล้วก็มาดีใจอยู่คนเดียวครับ
ทำไมไปส่งของแบบนั้นให้เพื่อนอะ
อ๋อไม่ใช่คือแบบ ประมาณว่า สิวมันขึ้นใช่ไหมครับเราก็จะแบบอ๋อถ้าสิวขึ้นตรงนี้เนี่ยเราต้องทาโฟมตรงนี้นะมันจะช่วยลดสิวตรงนี้ได้แล้วก็แบบบอกเพื่อนๆเลยครับแล้วถ่ายให้ดูไป สิวขึ้นตรงนี้ใช่ไหมใช้โฟมอย่างนี้โฟมอย่างนี้ล้างนะแล้วสิวจะเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับผม
อยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยยิ่งเป็นชายล้วนกันหมดเลยเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะกันไหมคะ
ทะเลาะฮะ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่อะ
ก็แบบ คือเข้าอกเข้าใจกัน
สมมติแบบสองคนนี้ทะเลาะกันใช่ไหมครับก็จะมีแบบคนกลางเข้าไปช่วยเคลียร์อะไรประมาณนี้
ใครเป็นคนกลางส่วนใหญ่
คนกลางแบบนี้เป็นคนดีที่สุด
เป็นคนดีครับผม
ให้เราคนนี้หน่อยไหม คือไม่
เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันแรงๆบ้างไหม
ไม่เอาแรงๆเหรอ แรง
ไม่ทะเลาะกันเลยเหรอ
ก็มีคนเดียวครับ
เฮ้ยอะไร
ทะเลาะเรื่องไร้สาระไหม
เช่น
แบบ ที่นั่งสลับกันอะไรประมาณนี้ก็แบบบางทีก็มีทะเลาะอะไรแบบแต่แบบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับแบบบางทีอากาศมันร้อนเนี่ยครับแบบอารมณ์ก็เสียประมาณนี้
อ๋อ
อากาศมันร้อน
แล้วก็แบบคุยไปเรื่อยเลยครับเรื่องแบบใหญ่ๆทุบต่อยไม่มีครับแล้วส่วนใหญ่จะมีแบบคนกลางเข้าไปช่วยเคลียร์อะไรประมาณนี้ครับผม
เคยโดดเรียนกันไหม
โอ้
ไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะครับสำหรับนักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
คำถามนี้ดูดีเกินไป
คือคำถามนี้ต้องบอกว่ากลุ่มเราเป็นคนตั้งใจเรียนมากครับเพราะฉะนั้นเรื่องโดดเรียนนี่
แล้วถามทุกคนแล้วล่ะ
ขอซูมเลยขอซูมหน้าเลย
อย่าโอ๊ยอย่าเห็นสิว <laughs> อย่ามาถามผมครับเรื่องโดดเรียนคือไม่มีแน่นอนใช่ไหมครับ
อาจารย์สุพัฒน์เขาก็ยืนยันได้
ไม่เคย อาจารย์ที่ปรึกษายืนยันได้ครับว่าการโดดเรียนในห้องนี้ถือว่าหาได้ยากมากครับ ยากกว่าไดโนเสาร์ในยุคนี้ครับคือหาได้ยากมากครับผม
แล้วส่วนใหญ่โดดเราไปไหนกันอ่ะ
อ๋อไม่ได้โดดครับไม่ได้โดด
ก็ไม่ได้โดด
ก็พอไม่ได้โดดนะครับเลยไม่รู้จะไปไหนกันแบบก็ฝังอยู่ในห้องอย่างนี้ก็แบบอะไรเนี่ยใครมาเล่นก็วิ่งตามเข้ามาจับบอกแบบเพื่อนห้องอื่นมาเล่นใช่ไหมครับแล้วก็บอกเฮ้ยอย่าเล่นสิอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้ครับผมก็แบบ
ไม่โดดไปห้องน้ำ
เขาจะได้แบบอนาคตที่ดีอะไรประมาณนี้ครับผม
อย่างเงี้ยเนี่ยค่ะแบบจากที่ได้รู้จักกับพีเนี่ยพีเป็นคนเกรดเฉลี่ยสูงมากคือดูเป็นคนเรียนเก่งเพื่อนๆว่ามันเป็นเด็กเนิร์ดไหมพีเนี่ย
คือถ้าเกิดคนเห็นแค่หน้าก็อาจจะคิดว่าเป็นเด็กเนิร์ดแต่ความจริงแล้วก็ไม่เนิร์ดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้าๆบอๆทำเรื่องแบบบ้าๆบอๆมากกว่า
แต่วันนี้หล่อมากเลยนะครับวันนี้คุณรู้สึกจะแบบมีภาพลักษณ์ดีกว่าปกติประมาณ2 เท่านะครับ
แน่นอน
คือเขาก็ดูเนิร์ดเป็นบางเวลาครับ
เนิร์ดๆเนี่ยเขาจะเป็นว่าโครงแก่เรียนนะผมแต่อันนี้คือหน้าแก่ตามธรรมชาติ ก็เลยไปปนกับพวกเนิร์ดๆความจริงมันเป็นคนละแบบกันนะครับอันนี้น้องเข้าใจไหม ครับผม เรียบร้อย
ก็คือ ถ้าพี่ว่าเขาเนิร์ดเนี่ยเขาเนิร์ดออกมาว่าจะไม่ค่อยโดดเรียนแบบประมาณว่าเอ้ยคาบนี้ไม่เอาแบบส่งงานตรงเวลาทุกครั้งอะไรมันเป็นทำนองนี้มากกว่าแต่ถามว่าอ่านหนังสือเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคิดว่าเหมือนเด็กปกติทั่วไปมากกว่า อะไรพวกเนี้ยฮะ
ย้อนไปช่วงก่อนพีเป็นกัปตันเนี่ยว่าตอนที่พีมาสมัครรู้เรื่องไหมว่าพีมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยว่ามากัปตันเป็นกัปตัน Brand Admission สมัคร audition อะไรอย่างเงี้ยพีได้บอกเพื่อนๆไหม
บอกไป
ดีได้บอกเพื่อนไหมครับ
ก็จะมีฝ่ายภาพลักษณ์และ เป็นผู้จัดการฝ่ายภาพลักษณ์และอะไรดีอะและ status อะไรประมาณนี้ครับผม
คือ
จะเป็นคนนี้ครับ
ครับผมก็ผมรู้แต่เขาสมัครครับก็เคยพนันไว้ว่าถ้าได้นะให้แมกนัมแท่งหนึ่งครับแล้วก็ได้ครับก็
อ๋อ
ผมครับ
ที่ทำสนธิสัญญาอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อก็มีส่วนที่สัญญาครับ ถ้าอันนี้เล็กๆหน่อยก็จะเป็นแบบว่าถ้าผมได้เป็นกัปตันนี้ก็จะเรียกแมกนัม แล้วก็จะมีส่วนที่สัญญาเฮ้ยอันนี้ เวอร์ละเวอร์ละ
เราได้เลี้ยงแมกนัมเพื่อนยัง
เลี้ยงนะครับ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนโหวตนี้ขอแรงเพื่อนๆโหวตกันไหม
อ๋อ คือ
ช่วยกันยังไงบ้างเพื่อน
คือปกติผมจะไม่ค่อยรบกวนทางเพื่อนอะไรเท่าไหร่ครับ รู้ว่า
ส่วนใหญ่จะโหวตให้กัปตันเอ๋ย
คนที่ไหนจะเน้นกัปตันแอนมากกว่า
อะไร
<laughs> ก็มีครับช่วยบอกว่าช่วยกันโหวตเหมือนกัน ก็จะมีเพื่อนบางคนแบบเขียนบนกระดาษให้เลยว่ากดโหวตทุกชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับผมก็แบบคะแนนก็พุ่งขึ้นมา
แล้วตอบแทนเพื่อนๆไปยังไม่เป็นกับ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลย
เพื่อนๆทวงแล้ว
อ๋อเราตอบแทนด้วยใจครับ เราแบบให้ใจเพื่อนๆไป
มาหล่อตลอด
ที่ถือว่าพี่ว่าเขาไปตรวจผมแล้วไม่ผ่านเขาก็เลยเอากรรไกรอ่ะมาตัดผมตัวเองเลยเพื่อนก็เรียกว่า PP Barber อะไรอย่างเงี้ย Barber ประมาณนั้น